โครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยกระทรวงสาธารณสุขน้อมถวายความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ได้เปิดโครงการนี้ที่โรงพยาบาลบ้านด่านลันหอย จังหวัดสุโขทัยเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเพิ่มจากแผนเดิมเป็น 12 จังหวัด 12 เขตสุขภาพ มีบริการคลินิกเฉพาะทางรวมกว่า 200 คลินิก เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ได้รับบริการกว่า 27,000 คนสำหรับการจัดการด้านสาธารณสุขตอบสนองความต้องการของแต่ละพื้นที่ค่ะ อย่างเช่นจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นเมืองเกษตรกรรม และเป็นเมืองผู้สูงอายุ พบอัตราการป่วยด้วยโรคมะเร็งมากขึ้นนะคะ การจัดการคลินิกแพทย์เฉพาะทาง จึงช่วยให้ชาวบ้านด่านลานหอยและพื้นที่ใกล้เคียง ได้รับการรักษาโรคได้รวดเร็วค่ะ ส่วนที่จังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาเทศบาลอ้อมน้อย ก็ได้เปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเป็นการจัดบริการหน่วยแพทย์เฉพาะทาง เพื่อเพิ่มโอกาสเข้าถึงบริการให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง รวมถึงคัดกรองความเสี่ยงในโรคที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศ โครงการนี้จัดไปแล้ว 53 จังหวัดกว่า 500,000 รับบริการ ในจำนวนนี้เป็นการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งที่เป็นปัญหาสำคัญ คือมะเร็งตับ ท่อน้ำดี มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งปากมดลูก รวมทั้งส่งผู้มีความเสี่ยงเข้ารับการตรวจทางหัตถการค้นหามะเร็งกว่า 10,000 รายทำให้ผู้ป่วยได้เข้าสู่ระบบการรักษาอย่างรวดเร็ว เพิ่มโอกาสรอดชีวิตจากโรคมะเร็งมากขึ้นค่ะ